บอ สิมีใหม่
อาหารเจ้าเด้
อาหารนี่ อันอินทผลัมสิบต้นกระปูกระบ่มีตายกระติดแล้ว
มันเป็นมัธยมบัตรมันอนุเลยมันเฉยเลยบัตร
โอ้
เริ่มฉลาดไปนั่น
เริ่มฉลาด
มันเริ่ม
ใช่ไหมคะ ว่าแต่ โอ้มันสิลงแล้วมันสิ
เห็นบ่ได้
ปลาหยังตัวนี้
บ่ได้ว่าเพราะว่าเพิ่นนี่บ่ค่อยแซ่บดอก
โอ้บ่ใครบ่เอาดอกหาละปิ้ง
ไอ้นี่แต่ที่ปล่อย บ่แม่นบ่แม่น
โอ้ยยายเดี๋ยว
เอ้ยปลาดุกบ้าน
เอามันจงมาเขาวางพ่อแกเขาวางหัวอาหารลงเทื่อเดียวเขาก็ห่าวเอาปับเลย
คนที่การถือเหียดม
มีทุเรียนเขาว่ามีทองคำนี่เขาว่า
ปลานิ่มปลาใน ตัวไหนขาไหน ปลาเอาสิ โอ้ยมันบ่ติดเด้อตัวหน่อย
มันออกหลายหลายบ่แม่น
ย่างย่างต้มต้มไว้ต้มต้มต้มไว้
เอาเอา อันนี้อันนี้
เป็นนิสามันเอามา
หลัง ต้องหาเลขเฮียเอา
ดีใจ แค่หกตัวอยู่ บันนี้นะเขาบอกว่ารถไปแก้ดิน
แต่ว่าหมอมาเลี้ยงกล้วยอยู่นี่เนาะ
มะขามนั่น
เขากินมาเป็นเศร้าปี
อ่ะฉีดได้อยู่ว่าซั่น
เอาคือกันแล้วอาทิตย์เดียวนี่เลย
โอ้ยมันปีกมันปีกเนี่ย
ขาวเลย
เขาเขียนไว้เมื่อปกติ
อยู่บ่
เขาบ่เขาบ่ให้โตมันหลอกเพลง นั่น
ใช้บุพี่คนหมด
ยักษ์หรือเปล่ามึง
โอ้ยกอกอกอ
ลงน้ำ
เพื่อนมามามา
ไอ้ตัวบ่ดาวร่มมา โอ้ยมันมีตัวใหญ่ดอกเฮ้ย
มีแต่ตัวน้อย
โอ้ยแปลว่าเขาเอา
ไอ้เที่ยวกันเลย
ตัวนี้มันเอาบ่ได้มาดู
ผลิตของครูจอย
นี่บอกตาได้นี่
ที่มือไม่จอย
ถูกถูกถูก
เอาเอาน้ำไปอีกหน่อย
ดอกม่วงหน่วยนี่คือบ่มา
น้ำนี่ตามาบ่นี่
ตึงอยู่ขวามือ
เอาอันบีข้าวเหนียว
เมียก็บอกจอดจอดแล้วเมียก็ลง
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าไก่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 
คนของคนต้มปิ้งปลากับกำลังปิ้งอยู่
ไอ้ฟ้องขอนะแม่ดิ
เอาวันเกิดต้องกินบ่ได้
เตรียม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 
กินได้ยังบ่
ผู้เฒ่าก็ย่อผู้เฒ่าก็ย่อ
เขากินแบบเมืองนอก
เอาตัวใส่
เออ
เราต้องจ้างคนมาเบิ่งสวนทุเรียน
กินน้ำแข็งใช่เลยแห้งอย่ามากิน
แบบบ้าน
ตัวใหญ่มันขึ้นที่ไหลยิงแล้วก็
เราปลาดุกหัวสุด
ข้างนี้แล้ว
มันมันตัวเป็นตัว
พ่อโต
ได้
มาได้
ยังวะมันบ่อขังท่านขึ้นเฮ้ยเฮ้ยตัวยังยางไปไกลแบงไว้งี้เอาเอาเอาส่วนท่านลงก่อนเอาส่วนท่านลง
เอาไว้ไว้เท่
ไอ้เล็กน้อยก็เอิญแต่บอกไอ้ เมียเมียพวกสะบ้านบอกเมียพวกสะบ้านเลย มันก็อยู่ห่าง
ลงไปอีกนิดนึงก็ได้คุณเชี่ยกัน หนึ่งสองสาม
สองไอ้ผู้ถือแขนนี่เถิด มาผู้เดียว
หนึ่งสองสามโอ้ ผู้สิบ้านแหน่
คุณเด้อเฮีย
ท่านปวดแขนบ่ได้ปลาถ้าได้ปลา
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อมันเป็น มันมันเป็น
ก็ได้กินดีแล้ววันนี้
ได้ผู้ชายแน่เพิ่นว่า
เอาเอาเงี้ยไข่เขาจะเงี้ยเป็นบักหรือว่าเป็นอีหยังน่ะ
มันที่ทำเราเองบ่